อ่ะทักทายสบายดีและ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่ามื้อนี้ เอาที่ได้ออกไปหาอยู่หากินก็พามาไปหาเลาะดินก็หายิงนกยิงหนูเมื่อไรทุกคนเลย มาเริ่มโมบายติดตามเจ้าทีหลังเขาจะไปหา เลาะดินก่อนเดินทางไปก่อน นี่บนนอนเราพยายามมุ่งรถที่เดินทางไปเลยนะ คือหนทางเราเดินทางไปกะ หาเลาะดินตรงยามแรงนะทุกคน พอมืดผลอยู่เลยแต่ฟ้าก็อีดังฮือฮืออยู่ แต่ก็ตามมันแต่บ่ถอยเอาไป เลย ไปถ้ามืดมืดแล้วกลับมาหาบ่อนเราถ้าบ่มืดบ่มาฝนตกเราก็ไป หาเช่าอยู่ตามถ้ำตามเหวนั่นแหละ พุทธเอิญเราจะไปต่ออีกบัด ไปที่เดินทางไปเลย แต่มาก็ไปหาเชาะมาเลย อ่ะ บัดนี้กำลังเจ้าเฮา เดินทางไปหาอยู่หากินยามแลงฝนตกแล้วทุกคนเลยเพราะว่าเฮากับผู้ที่ฮอดทำแกงห้วยเตย เฮาเช่าฝนก่อน เพราะว่าเช่าอยู่ทำนี่แหละ เพราะว่าทำตัวนี้แต่ค่อน แต่ข้าวเขาตักขย่างว่าจะไปทุกคนเลย เขาตักขย่างขย่างมาบ่มีพยกพยางเขามาตักขย่างหาบขย่างเมื่อกายแต่ก่อน เขามานอนอยู่ถ้ำนี่ เพราะว่าฝนตก ฟ้าลงฝนตกนี่ลงมาเขาเลยนอนอยู่ถ้ำนี่เขาใส่ว่าถ้ำนี้เขาบ่มีพยางเลย ใส่ฝนอยู่ถ้ำนี่แหละ คนแต่ก่อนนะนะ แต่ปานพ่อปานแม่เฮาไปหาตักขย่าง แต่ในพานยังท่านคือกันตักน้ำย่างกะ ท่านกับโบราณปานใดได้น้อยหนึ่งกับเพิ่นกับมันยุบเลยเช่าชีวิตทากูมือนี่ทำมาอย่าง โอ้ยเป็นครับ อ่ะบัดนี้เจ้าว่าเฮา เพิ่งทำกระเช้าแล้วพุท ทุกคนเลยคนเอิ้นเลย เฮาสิห้ามแกงนี่ก่อน แกงห้วยเตยนี่ ห้ามไปฝั่งนั้นเลยได้ ตลาดแกงร่ำ เป็นน้ำตัวที่ชะไอ้ตัวมันล้นแกงกันทุกคนเลย มันเป็นแกงเป็นอะไรนะ บ่อนที่มันต่ำมันก็ล้น น้ำตัวมันล้น ถ้ายำพอจะอาบเย็นเนี่ยพักได้อ่างได้ ปลาตัวปลาลายทุกคนนี่ปลาตัว เอามองที่มาจะมันเช็ดเลยมองที่ ปลาตัว ปลาเรือกระดอยปลาชีปลากระบอกบ่ งูปลาปลา เราเห็นแง่เอานี่ทุกคน หูแง่นะให้ขุดมันก่อน ทันบ่หรือบ่ทัน ลองขุดแง่ก่อนบ่ได้ขุดเดิมเลย นี่ขุดจะขุดแง่ บ่ทันทุกคนเลยพูดปิดทั้งแปรเลยนะนี่แปรอยู่นี่ เอ้ย ไปแล้วพู ฮะตอนนี้ก็ มืดผลขนาดเลยทุกคนเลยฟ้าดังตึงตังตังอยู่ เฮาไปจักขี่ฮอดบอดหรือบ่ยันฝนตกห่ำก่อนก็บ่จัก เฮาสิหาหนทางมือหาบอดเฮาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เฮาก็ยังอยู่ด่านชาติอยู่เลยทุกคนเลย มากแล้วพระอยู่บ่มีในไหลมันก็ เห็ดเพาะก็บ่อ้อด่านชาตินี่แต่ก่อนมันเคยอ้อเลย เห็ดเพาะถ้ามันอ้อนี่หลายเห็ดเพาะนะ จากเขามานี่เราเห็นหูแย่ทุกคนเลย นี่หูแย่นะเราเห็นแมลงเท่านี้ ให้ขุดไปก่อน ขุดมึงแย่ก่อนทุกคนเลย ตัดละตัดละ แย่ขุดได้แล้วทุกคนเลย เราเห็นแมลงทั้งหูนี่ขุดเอา ได้แย่ตัวนึงละ มานี่ผมเบิ่งคือเห็ดเพาะทุกคนเบิ่ง แม่นบ่เห็ดเพาะ โอ้แม่นเลยทุกคนเลยนี่ เห็ดเพาะออกเห็ดเพาะ น้อยๆมันก็มีแต่ โอ้เห็ดเพาะออกบาดหลายเลย คือเอาพบเห็ดเพาะทุกคนเลยเก็บเห็ดเพาะก่อนนี่ เห็ดเพาะนะ เห็ดเพาะ หาออกอยู่ใดได้อยู่ใดเห็ดเพาะอะไร ถ้าพบมันลายเอาเอาเมื่อขายก็ได้ขายทุกคนเลยเห็ดเพาะนี่ได้ แต่มันบ่ใช่หลาย มีอยู่หาบ่หลาย ลำดีบ่เห็นมันเลยทุกคนเลย คือบนลายก็หลายทุกคนเลยเห็ดเพาะเลย เอายาเก็บเห็ดเพาะก็ ก็มันได้หลายเห็ดเพาะนี่ก็ได้ขายคือกันนี่ทุกคนเลยเป็นเงิน พอหามือบ้านก็เจ้าซื้อกันที่เชี่ยวได้เอามือนี่นะ ค่าแต่บ่ได้ ฮะตอนนี้ก็ เฮาก็หาเห็ดเพาะเห็ดหยังก็ยากแล้วทุกคนเลยฮะชิมือ บ่ทุกคนมืดละ เพราะว่าจะจัดแมงอีก็ห้องเชี่ยวเลย มืดเลย ที่เครื่องอยู่ของกินเฮาก็บ่ได้หยังได้แต่เห็ดเพาะนี่แหละ พอแล่นช่องตัวก็ได้จักตัว เอามันบ่ได้เพราะว่าไม้ใหญ่ ที่นึงมาเฮาทำเฉ ทำเฮาทำเฉเรียบร้อยเลยแต่นั้นน่ะใหญ่แต่เฮาทำนะ หนทางมือเขาก็ คือว่าค้ำนะทุกคนเลย เอายางเจ้ามือตีมาหาบอดนี่พอดีมืด มืดพอดี เครื่องอยู่ของกินให้เขาบ่ได้ถ้าเขาบ่เกตกับ บ่ต้นเพิ่นบ่ได้ละบ่ได้หยังกินแล้ว บ่มีของกิน แต่เฮาบ่ได้หยังเลย อ่ะบัดนี้เจ้าว่าเฮามาฮอดบอดก็ ไปหายิงก็มาฮอดบอดแล้วทุกคนเลย เล่นก็บ่ได้ บ่ได้แต่เฮ็ดเพาะ เอาต้นกับเกณฑ์พากันล้าง
ที่เขาล้างล้างง่าย บงคลิปก็ได้
พ่อว่าจะมาอี้มาใช่ไหมนะ
เขาก็ลายเนี่ยคนร้ายคนน้อยๆนี่ ลายขี้ดินนะ
นี่เป็นก้อนใหญ่
นกน้อยจะลายพวกน้อง ไม่ใหญ่เนาะ
มันทันใหญ่ฮะก็อ้อ
ไปว่ายังงอกนี่น้ำทางโลงไปกัน
น้ำทางโลก็มีฮอด มันเดียวนะ ถ้ากันมากก็เพ้อ จุดนั้นนะเจ้านอนเจ้าก็พี่โลนะ มาอันนั้นนี่รถนี่ปุ๊ก ปุ๊กหามีเห็นเพิ่นมา
ตีเขาเฮ็ดอย่างนี้ก็กำลังเฮ็ดอีกเลย
นี่โอ้แล้วก็เขาจะพูดนะ มันมีแค่น้ำก่อน มันคุยเห็นนั้นได้
มันนะ
เราไม่ได้หนีเลย
มันกกอันนั้นนี่มัน นั่นพี่โลนะ มันก็มันงี้มันไอ้เกต ตรงนี้มันนองนองน้ำจันทร์นั่นเอง มีนกกับกระดูกเขตนั่น กระดูกเขตก็ไม่มีคนเรา มันปุ๊กหกปุ๊กหาเร็วไปเห็นเพิ่นเหรอ
หกแล้วเห็น มันไปแล้ว
อยากว่าเวทพี่โลทำจัดน้อยได้พิษเนาะ
เอาขาแล้วสิ มีด
ได้สี่สิบมา
เออหมอนอน คุมไม่คุมแล้ว
มีคน มันกินในเนานะก็ มันกิน
แกงเห็ดเพาะทุกคนเลยแกงเห็ดเพาะกินแรงบ่มีของกิน แล่นตัวมันแซ่บเพิ่นบ่เอาเอามันได้โอ้
กินอยู่
อ่ะมาแกง เห็ดเฮาก็ชุกแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย อย่ากินข้าวกินน้ำก่อน
โกกเลยยำยาบ นี่นะ
เห็นได้ปะ
โกกยาบ
มามามาทุกคนมากินข้าวด้วยกันมาแกงเห็ดเพาะได้
ตุ๊กแก
อืม อืม อืม
เป็นพอกมีมันเนาะมันเนาะ
แกงเห็ดเพาะมันมัน
ไอ้พวกมันนะ
เนี่ยมันเหมือนกันนะ
อ่ะนี่ก็เจ้าว่าเฮาข้าวกินน้ำยาก็ได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามนะครับชม คลิปหน้าพบกันใหม่